กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้ก็ได้ข่าวดีของ น้าตอไหลนะ <laughs> น้าตอไหล ได้รับซองขาวมาแล้วนะครับก็คือหมายมาถึงบ้านแล้ว เอ่อรวมทั้งบอกว่า อีกฉบับหนึ่งก็คือของแม่นางเอกอันนั้นน่าจะเป็นอุทธรณ์ในเรื่อง ค่าสินไหมทดแทนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเห็นเขา เขา ยื่นในวันเดียวกันหรือเปล่านะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องหมายดีกว่าเออทำไมคลิปความบันเทิงเริ่มแล้วอ้าวก็ น้าตอไหลแกบอกว่าเขารอหมายนะ กูรอหมายมึงอยู่กูรอหมายมึงอยู่ทำไมหมายมึงมาเมื่อไหร่นี่กูจะแฉหมดเลยกูจะแฉมึงทุกวันเลย ตัวนี้แหละเป็นความบันเทิงนะแต่ แต่ความบันเทิงนี้เนี่ย ข่าวตั้งแต่เช้านี่ ก็เห็น หัวเม่งๆขู่มาอยู่นะว่า น้าพูดอย่างนั้นนี่น้าคิดดีแล้วเหรอ <laughs> ผมมีอาชีพอะไรผม อะไรนะผมผมมีอาชีพอะไรผมเป็นใครประมาณนั้นแหละนะ <coughs> ฟังแล้วก็คือ ขู่นั่นเองเหตุ ก็น่าจะเกิดที่ศาลจังหวัดอุบลนะว่าไปพูดถึงว่าเขาไปศาลจังหวัดอุบลเนี่ยไปยุ่มย่างคดีหรือเปล่าหรืออะไรผมไม่ได้ฟังนะตอนนั้นคือข้ามมาเลยเพราะว่าได้ฟังแต่ เม่งเขาพูดนะเออก็ไปดูเอ้า เอ่อ น้าตอไหลจะได้รับหมายแล้วเหรอ <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่นายคนนี้เขาเป็นคน ไม่รีบไม่ร้อนนะก็คือปล่อยระยะไว้ก่อน เอ่อ คือขู่ไว้ก่อนนะแต่แต่ไม่ฟ้องนะขี้เกียจล่างฟ้องเลยนี่เลยตอนน้าน้าตอไหลก็อาจจะโชคดีเว้นแต่จะยังไม่หยุดนะยังใส่ต่อไปอีก ถ้าย้อนไปถึงคดีอุบลเนี่ยอยากย้อนนิดหนึ่งนะ เอ่อผมก็ไม่ได้ฟังนะว่า เอ่อเขาพูดเขาต่อว่ากันอะไร แต่เอาที่จำได้ก็แล้วกันว่าในห้องพิจารณาวันนั้นเนี่ย เอ่อ จะไม่มีตอไหลขึ้นไปนั่งนะวันนั้นเป็นการไต่สวนมูลฟ้อง <coughs> ธรรมเนียมการปฏิบัติของการไต่สวนมูลฟ้องไม่จำเลยไปนั่งในห้องพิจารณานะเพราะว่าเกิดศาลวันนั้นที่ศาลบอกมีมูลทันทีเลยนะจน ทนายที่ตอไหลจ้างไปบอกว่าท่านท่าน ท่านไต่สวนให้ ไต่ประมาณว่าฟังให้หมดก่อนไต่สวนให้หมดก่อนถึงบอกมีมูล เห็นศาลบอกนะคุณจะสอนผมเหรอ <laughs> อันนี้อันนี้ได้ฟังอยู่นะเออแต่ก็เราไม่ถือสากันนะบางทีเนี่ย เขาก็อาจจะอาจจะอธิบายว่าการไต่สวนก็ยังเหลืออยู่นะเออประมาณว่ามีมูลเลยเนี่ย ทีนี้ในการอยู่ในห้องนะอันนี้เขาบอกว่าอย่าเอาเรื่องไปพูดหมายความว่าเรื่องเรื่องอื่นนะครับ เรื่องอื่นก็คือเรื่องเยาะเย้ยถากถางกันนั่นแหละมึงเสียเงินกูไม่เสียเงินนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องว่า เอ่อเรื่องพฤติกรรมของใครนี่ก็มาพูดได้แต่จะเป็นการเสื่อมเสียจนให้เขาเนี่ย จนให้เขาเนี่ยเสียหายเขาฟ้องร้องหรือเปล่าก็แล้วแต่นะอันนี้เนี่ยเราพูดตามความจริงนะว่า วันนั้นเนี่ย ศาลก็คุยกับเม่งหลายคำนะเพราะเขาเห็นนั่งอยู่โต๊ะ โต๊ะทนายนะโต๊ะทนายก็จะมีทนายฝ่ายโจทก์ทนายฝ่ายจำเลยเห็นวันนั้นนี่นั่งในโต๊ะทนายน่าจะสองสองนอนี่แหละ รอบสองก็สองคนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ไม่ใช่เหม่งนะ รอบแรกนี่นะไต่สวนมูลฟ้องนี่มี เหม่งกับน้องทนายคนนั้นนะ ทีนี้น้องทนายคนนั้นก็ถามค้านผมก็ถามไปก่อนแล้วแหละส่วนมากเราถามทนายไม่ถามยากหรอกคุณก็เล่าไป <laughs> ผมก็ยืนเนี่ยแล้วเรื่องเป็นยังไงเขาก็ใส่ไปเรื่อยๆนะถามเป็นบางคำที่เราอยากถามครบองค์ประกอบแล้วเราก็เลิก ก็คือการยื่นเอกสารการนั่นการนี่ให้เพื่อให้ส่งศาลนั่นแหละตัวความมันก็จะเป็นทนายเขาอยู่ในคอกเนาะอยู่ในคอกพยานเขาไม่สะดวกนะครับ เราเป็นทนายก็ต้องรับจากเขาเอาให้เขาดูว่าตัวนี้ใช่ไหมก็ยื่นศาลงี้นะ พอไต่เสร็จแรกๆว่า แรกๆก็ยังไงอ่ะ ไม่ไม่ไต่เหรอคือเราทำไปครั้งแรกนี่เราทำไป การเบิกความนี่เราทำเป็นถามต่อไปนะครับ ยื่นแต่น้องที่ทำหน้าที่ของต่อไหลนี่โอ้เข้มมากนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องถาม <laughs> คือเขาจะซักค้านนะนะต้องถามจะมาถาม ถามตอบมาอย่างนี้ก็ก็เขาถามเขาถามได้นะครับก็คือ คือนี่เขาอยากดูกริยาของคนตอบด้วยมั้งหรือยังไง เขาก็เลยไม่ยอมที่จะให้ตามนั้นแต่ผมก็มาอ่านเฉยนะอ่านตามนั้นแหละ <laughs> อ่านตามนั้นแหละเขาก็ตอบไป เออเมงยังบอกว่าอย่างนี้ได้ด้วยเหรออ่านได้ด้วยเหรอเอ้าก็ทำฉันทำมาฉันจะอ่านไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นผมไม่ได้ทำเองทนายโชคทำนะ แต่เท่าที่ดู ไม่รู้ต่อหลายพูดถึงว่ายุ่มย่ามกับคดีหรือเปล่าถ้าถ้าดูเนี่ย ก็มีหลายครั้งที่ เมงเนี่ยเขียนคำถามให้น้องเขาคนนั้นนะคือน้องเขาถามไปประมาณหนึ่งแล้ว ก็จะมีคำถามสอดมาเรื่อยนะก็เราก็เห็นบ่อยนะเรื่องคนที่นั่งอยู่ด้วยนี่อยากจะให้ถามคำถามเหล่านี้เนี่ยก็มีอันนี้คนที่นั่งอยู่โต๊ะทนายด้วยก็ส่งมาเรื่อยนะ น้องเขาก็ถามให้แต่ถามหมดหรือเปล่านี่ไม่รู้นะเราก็นั่ง เราก็ทำท่านอนหลับไปเรื่อยนะเออ รอบแรกไม่ได้นอนหลับเท่าไหร่หรอกเขามันถามกันส่วนตอนตอนตอนไหลคือรอบที่สองนี่ นัดที่สองนี่ตอนไหลไปเบิกความเองเราก็แกล้งนอนหลับไปงั้นแหละเพราะว่าตอนไหลนี่คุยกับศาลเป็นสองชั่วโมงนะ <laughs> เราก็ต้องผม แกล้งบ้างหลับจริงบ้างก็มีไม่มีสาระไปฟังตอนไหลพูดนะนะ ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้นี่ถ้า เอ่อคือ ถ้าตอนไหลไม่พูดเป็นความเสียหายเป็นการดูถูกเหยียดหยามทนายหัวเหม่งทนายหัวเหม่งอาจจะจัดให้อีกนะอาจจะได้อีก ได้อีกฉบับหนึ่งนะผมเองนี่ จะได้อีกหรือไม่อีกนี่ไม่เดือดร้อนเนี่ยเห็นผมยิ้มยิ้มเนี่ยว่าทนายใหญ่เขาฟ้องอีกแล้ว <laughs> ไม่หรอกตอนไหลเจอพี่สาวฟ้องมันก็ครบองค์ประกอบแล้วนะครบองค์ประกอบอะไรครบองค์ประกอบความบันเทิงนะเขาก็บอกว่ามึงกูรอมึงอยู่ถ้ามึงมีกูรอหมายมึงอยู่นะถ้ามึงหมายมึงมาเมื่อไหร่กูจะแชร์ให้หมดเลยกูจะแชร์ทุกวันนี่ <laughs> เราอยากฟังตรงนี้ กลัวแต่ตอไหลเนี่ยตอนนี้เขาคาดโทษไว้สองอันเลยนะเออหนึ่งคือถ้าพูดถึงเมงอีกเมงจะจัดนะเนี่ยถ้าโทษแรกอันคาดโทษที่สองนี่ ก็คือ มันเป็นไปตามระบบอยู่แล้วเขาฟ้องคดีนี้นี่ สิ่งที่ฟ้องคือเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนนั้นใช่ไหม ถ้าเอามาแฉอีกเราเขาเสียหายอีกเนี่ยเขาก็ฟ้องเป็นคดีใหม่ได้ตอไหลจะกล้าไหมแค่นั้นแหละความบันเทิงจะหยุดแค่นี้ไหมถ้าตอไหลเกลียดมากแบบว่าโอ้โห มึงไม่น่าทำกูเลยไปดูท้ายฟ้องเนี่ยตอไหลอาจจะ จัดก็ได้เพราะว่าดูวันนี้อาการเขาเก็บไม่อยู่เหมือนเดิมละสไตล์เขา เพราะอะไรท้ายฟ้องมีการขอให้นับโทษเนี่ยเราดูจากนู่นนะจากของ เมดเอ่อ ของใหม่ชาละวันนะที่ที่ออกนะท้ายฟ้องมีขอให้ศาลนี่ กำหนดโทษและนับโทษต่อในคดีที่แล้วมาคือคดีที่ศาลอุบลนั่นเองเพราะความผิดที่เกิดไม่เกินหนึ่งปี เออ เออทีนี้บันเทิงละเพราะว่าทนายโอ้โหแต่ก่อนเป็นทนายเราแท้ๆมาครั้งนี้จัดเราเต็มที่เขาก็รักษาผลประโยชน์ลูกความตอนนี้เต็มที่เหมือนกันแหละส่วนว่าเป็นความลับที่มาทำได้ไหมไม่ลับแล้วครับ เอ่อคำพิพากษานี่เผยแพร่ทั่วไปอยู่แล้ว ยิ่งเป็นทนายเขาก็ยิ่งเห็นอยู่แล้วว่าศาล ศาลมีคำพิพากษาแบบไหนกำหนดกฎเกณฑ์คืออะไรเนี่ย เขาเขาก็มีสิทธิ์ถ้าเขาไม่ไม่ขอให้นับโทษต่อนี่เป็นเรื่องที่เขานี่ไม่ทำตามหน้าที่ เอ่อก็จะเหมือนว่า เอาความสัมพันธ์ส่วนตัวไปนะไม่ทำให้สุดนะประมาณนี้นะ <laughs> ตอนไหลก็ต้องโอ้โหตอนนี้กลืนเลือดแล้วนะไม่รู้แหละว่าพวกเราจะได้ ฟังความบันเทิงทุกวี่ทุกวันหรือเปล่าแต่ดูเสียงวันนี้แล้วเสียงอ่อยๆนะยิ่งถ้าตอนเช้าได้ไปฟัง เอ่อ เมงไอ้เมงพูดอีกเนี่ย เขาอาจจะใจอ่อนเกินปกติเลย <laughs> ทีนี้ วันนี้หนวดเขาเขาเขาเขี้ยวเนี่ยออกเต็มหมดเลย เออชักไม่ปกติแล้วตอนไหลนะผมเองก็ยังไงล่ะความจริงก็อยากฟังนะอยากฟังนะ การแฉจริงบ้างไม่จริงบ้างก็เหมือนกับที่ เอฟ ซี เม้นมานี่แหละเออแม่นกเม้นมาว่าอะไร มันขี้โม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออแต่ความจริงมีประมาณยี่สิบเอายี่สิบเราก็อยากฟังนะอยากฟังว่าเป็นอะไรแม้จะเป็นนิสัย เป็นนิสัยคือมันไม่จบในการพูดครั้งเดียวไง เออพูดถึงเรื่องนิสัยหรือเรื่องอดีตก็ตามพอไปแล้วมันก็กระทบกลับมามันก็แสดงอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะ เอ่อทำให้จับจุดได้อีกหลายอย่างแม้แต่เรื่องที่ เกิดขึ้นมาใหม่อากัปกิริยาแสดงใหม่เนี่ยมันสามารถทำไม่ไม่ถึงเราไปวิจารณ์เขาทุกอย่างหรอกมันทำให้เราเห็นนะเมื่อเราเห็นบางครั้งก็เราพูดได้ เอ่อเท่าที่เรา ยังไงอะเท่าที่เรา อยู่ในกรอบที่ไม่ดูถูกดูหมิ่น เขาเพื่อให้เขาถูกเกลียดชัง <laughs> กลัวนะคดีนี้กลัวนะไม่รู้ว่าตอนไหนจะกลัวหรือเปล่าไม่รู้เรียกมากี่แสนนะไม่ได้ดูนะเออถ้าเป็น หนุ่มชัยนาทก็เจอไป เรียกไปห้าแสนเลยนะโอ้โหไม่ไม่ธรรมดานะ ไม่รู้แหละ ของ ของอะไรนะ ตอหลอเหรอตอหลอเห็นว่าก็เรียกมาสามแสนนะอิสระเรียกมาประมาณนั้นนะสามแสน แล้วแล้วพูดถึงเรื่องตอหลอนิดหนึ่งทำไมตอหลอ เอ่อ ไม่เอาหน้าหล่อๆขึ้นมาเสนอทำไมต้องทำจอดำไม่รู้นะผมไม่ได้ดูนานนะ เห็นผ่าน คือเขาชอบเอาตั้งใช่ไหมตั้งนี่เวลาเราลูดดูเอ่อช็อตสั้นๆเอ่อของสาวๆนักวิ่งอะไรทำนองนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเขาไงพอเห็นเขางงนะทำไมจอดำนะก็ฟังอยู่นิดนึงก็ก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ก็ยังใส่เพื่อนเหมือนเดิม แต่ก็จอดำก็แปลกอยู่นะ วันนี้ก็เป็นความหวังของพวกเรานะว่าเราจะรอรอชมความบันเทิงผ่านจอแล้วนะ ว่าตอไหลยังจะซัดต่อไหม ยังจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มึนๆนะตีมึนละมึนละเออเลือดเข้าตาแล้วจะสู้จริงหรือเปล่า กลัวแต่ว่าคำพูดครั้งก่อนนี่เป็นแค่การขู่เขา เพราะว่าเห็นขู่อยู่พ่อกับแม่กับน้องกับ พี่กูมานั่งนี่มึงเป็นยังไงเนี่ยเอออันนี้มันขู่นะเออถ้าจริงก็คือแฉอดีตมาสิคลิปมาไว้ทำไมอ่ะ <laughs> ว่าอัดเยอะๆใช่ไหมอาจจะเจออีกสองคดีสามคดีนะตอนไหลคิดให้ดีอย่าไปหาว่าพวกเราไปบังคับเลยนะเพราะตัวเองพูดจริงเขาก็ต้องรอดูนะเออไม่ใช่เขาไปเจาะปากให้พูดเราเราพูดเองเขาก็ต้องรอดูนะโอเควันนี้ไม่หัวเราะเยอะหน่อยไม่ได้ไม่ได้เยาะเย้ยนะเพียงแต่ว่าแจ้งให้เราทราบว่าตอไหลได้รับหมายแล้วนะแล้วไต่สวนมูลฟ้องนี่วันที่สิบสามสิงหานี่เองนะไม่ไกลนะ เอ่อปิดหมายหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้มีใครรับหรือเปล่าสิบสามสิงหา เวลาสิบสามนาฬิกาเฮ้ยตอนไหลอย่าไปนะ <laughs> อย่าไปฟังนะ ไต่สวนมูลฟ้องค่ำๆแบบนี้ก็ไต่สักสองปากนี่ถึงบ่ายสี่โมง จับ มีมูลเลยเสร็จเลยนะเออเตือนไม่เฉยหรอกความจริงตอไหลมีทนายเยอะแยะเนาะคงไม่ชวนตอไหลไปเข้าปิ้งหรอกไปอุบลก็ยังไม่มาเลยเขายังไม่ขึ้นเลยนู่นเขานั่งอยู่ในรถนู่นผมก็นึกว่าเขาไม่มานะมีแต่พี่สาวเขาไปวิ่งช่วยอยู่วันนี้พี่สาวกลับมาฟ้องเขาเองนะเออโอ้ยโลกนี้มันก็แปลกนะ <laughs> มีเรื่องที่พลิกผันในในช่วงระยะไม่ถึงปีเลยทำให้ขอนับโทษต่อได้เลยนะเออ มีมีเรื่องแปลกๆนะ ไม่พูดไปเยอะนะเดี๋ยวผมโดนด้วย มีความสุขทุกท่านก็แล้วกันความทุกข์ของท่านคือความสุขของเราไอ้นี่ของของอะไรของสกิดข่าวใช่ไหมสวัสดีครับ